คำใหญ่ๆเนี่ยแหละ อร่อย อ้วน สวัสดีค่ะ พบกับช่องของ Nice mini channel นะคะ วันนี้เราจะมากินซุปหน่อไม้กันนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมากินข้าวเช้ากันนะคะ ซุปหน่อไม้ของเราก็คือ เป็นซุปหน่อไม้ที่ไม่ได้ทำเองนะคะ เป็นซื้อมานะคะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มกินกันเลยนะคะ หิวแล้วค่ะ เฮ้ย น้องหมามากวนค่ะทุกคน หมาข้างบ้านอีกแล้ว หิว ไปเลยจ้า คำแรกซุปหน่อไม้ ไม่ได้กินนานมากแล้วนะเนี่ย ไปคำแรก คำใหญ่ๆแล้วกันนะคะทุกคน อ๋อ อย่ากวน พูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวตีนะ วันนี้ก็ได้ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆเลยค่ะ หิวแล้วล่ะ วันนี้ใช้มือนะคะ อร่อยมาก เดี๋ยว อ้วนไปนั่งลงก่อน ไปนั่งรอ ไปนั่งรอ โอ้ย พอถ่ายคลิปก็พากันมาหมดทุกตัวเลย นั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อน เดี๋ยว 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 อ้วนอย่าโดนกล้องนะ มานี่ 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 มา มานี่ มานี่ มา มาเร็วๆ มานี่มา อย่าโดนกล้องนะ ซุปหน่อไม้อร่อยจริง สะใจมาก คำใหญ่ๆ เนี่ยแหละ อร่อย อย่าทำลูก ว้า ตะวันอย่าทำลูก อย่าทำลูก ก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคน วันนี้ไนท์ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ตอนนี้น้องหมามากวนมากมายเลยสองตัว ถ่ายคลิปไม่แบบไม่เป็นสุขเลยวันนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไนท์ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายค่ะ